และอีกหนึ่งตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผม lobster thermidor นะครับผม เป็นกุ้ง lobster นั่นเอง ความสามารถของเจ้านี่ก็คือทุกๆ สิบสี่ นาทีเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ที่จะทำให้พืชโดยรอบติดสถานะ molten เฮ้ย สถานะ molten เหรอ สถานะ molten นี่ก็คือสถานะของแอดมินนะครับผม ซึ่งเป็นสถานะที่ตอนแอดมินเสกภูเขาไฟนั่นเองนะ และความสามารถที่ สอง ก็คือทุกๆ ยี่สิบเก้า นาทีเนี่ย จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ที่จะทำให้พืชโดยรอบของเราติดสถานะ meteoric เฮ้ย สถานะดาวตก เอาแล้ว สถานะดาวตกนะครับผม แต่ว่ามีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ สถานะดาวตกนี่เป็นสถานะของแอดมินเหมือนกันนะครับผม อ่าสำหรับเจ้ากุ้ง lobster นะครับผมหุยสองสถานะเลยเหรอโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผม โอกาสได้ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เปิดจากเจ้ากล่องของ เอ็น พี ซี หนูนะครับผม
ถ้าน้องๆมองหา game pass หรือกดผลถาวร Blox Fruits แนะนำร้าน Barber Shop ได้เลยครับ